แฟนอยู่ไกลทำไงไม่ให้เขานอกใจ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับเรื่องบนเตียงสำคัญที่สุดนะครับ เวลาคุณเจอกันนะครับคุณจะต้องทำเรื่องบนเตียงเนี่ยให้เป็นดีที่สุดนะครับเท่าที่คุณจะทำได้คือคุณต้องศึกษาเลยนะครับว่าเขาชอบแบบไหน ชอบอะไรนะครับต้องห้ามพลาดนะครับเรื่องบนเตียงนะครับจะต้องจัดเต็มเลยนะครับศึกษาให้ดีเลยนะครับว่าเขาชอบแบบไหนนะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับฟิตหุ่นคุณให้ดีนะครับตัวต้องหอมชุดต้องเซ็กซี่นะครับต้องทำให้เรื่องบนเตียงคุณนะครับให้เขาเนี่ยจำแบบไม่รู้ลืมนะครับทุกครั้งที่เจอกันนะครับอย่าดูแคลนเรื่องนี้เด็ดขาดเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับข้อที่2ครับแล้วเมื่อเวลาไม่เจอกันนะครับคุณจะต้องมีการกระตุ้นเรื่องนี้ผ่านทางโทรศัพท์นะครับในวิดีโอคอลหรืออะไรก็แต่นะครับจะว่าเป็นมีอะไรกันทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะตามใจเขาอย่างเดียวนะครับจะต้องเอาอยู่บนพื้นฐานของคุณนะครับถ้ามีอะไรแบบนี้ด้วยกันบ่อยมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เป็นผลดีนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากมีคุณก็มีนะครับ แต่มันจำเป็นต้องมีนะครับจำเป็นต้องยั่วเขาทางโทรศัพท์บ้างนะครับไม่ใช่ว่า จะต้องมีเรื่องของ มีอะไรกันทางโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลานะครับเช่นเวลาโทรคุยกันนะครับก็วิดีโอคอลนะครับก็คุยกันตอนที่คุณอาบน้ำบ้างนะครับแต่ว่าไม่ต้องถ่ายมาที่คุณนะถ่ายไปที่กำแพงนะครับแล้วก็ให้เขาไปจินตนาการนะครับสำคัญนะครับอย่าให้เขาเห็นภาพเปลือยของคุณนะครับโดยไม่จำเป็นครับ ให้เห็นเฉพาะเวลามีอะไรกันเท่านั้นเพราะมันจะทำให้คนเราเบื่อง่ายครับแต่ต้องให้เขาจินตนาการนะครับหรืออาจจะพูดลักษณะที่ว่า เนี่ยแค่ได้ยินเสียงพี่หนูก็เสียวไปทั้งตัวแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แค่ให้เขาไปจินตนาการอย่างเดียวพอนะครับข้อที่3ครับ เวลาคุยนะครับจะต้องให้เขานะครับรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะครับ จำไว้เลยนะครับ ทางไกลนะครับห้ามทะเลาะเด็ดขาดนะครับแล้วก็เวลาคุยต้องให้เขาไม่เบื่อนะครับจะต้องให้สนุกและตื่นเต้นนะครับดังนั้นนะครับก่อนที่โทรคุยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆคิดถึงก็จะโทรนะครับหรือว่าคิดถึงจะส่งข้อความนะครับให้คุณคิดก่อนนะครับว่าคุณจะคุยเรื่องอะไร จะทำยังไงจะกระตุ้นให้เขานะครับรู้สึกสนุกนะครับแล้วก็มีความสุขกับคุณได้ในข้อความที่คุณจะส่งไปหรือเรื่องที่คุณจะโทรคุยนะครับ เรื่องเครียดๆเรื่องกดดันอะไรนะครับทะเลาะกันจับผิดอะไรนะครับให้ delete ออกให้หมดนะครับ เพราะมันจะสร้างความเครียดนะครับเดี๋ยวมันจะไปทำให้สมองเขานะครับจำคุณว่าคนคนนี้เป็นศัตรูคุยคนคนนี้ที่ไรเนี่ยฉันรู้สึกเครียดตลอดวันเลยนะครับเขาก็ไม่อยากคุยนะครับเดี๋ยวพอมีคนอื่นมาคุยด้วย ที่เขาได้สัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงเดี๋ยวเขาก็ไปครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์นะครับปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ